สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนอเมริกาออสเตรเลียไอร์แลนด์ฝรั่งเศสคนไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel เพิ่ม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแมวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนแหละค่ะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันหรือทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปเป็นกำลังใจนั่นแหละค่ะเนาะในคลิปนี้ก็อยากจะมาพูดข่าวสารกับลุงป้า วันนี้ไม่ได้พูดข่าวสารอะไรทั้งวันเลยค่ะทำงานแล้วก็เดินไปทำงานนะคะ กลับมาเห็นดอกไม้สวยๆก็ถ่ายมาลงคลิปสั้น ๆนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าเราทำงานเยอะไม่มีเวลาทำคลิปยาวนะคะ ทุกคนกลับมาก็มาทำโน่นทำนี่ก็นะคะทำกับข้าวก็ต้องไปทำงานต่อนะคะ ก็ไม่มีเวลาแม้แต่วันนี้ยังไม่ได้เข้าไปนั่งฟังนะคะ ช่องไหนเลยเนาะนะคะ เมื่อตอนกลางวันนะแต่ได้ไปดูไลฟ์สดของคุณแมวแค่นั้นแหละค่ะ ที่เหลือก็ไม่ได้ดูของใครเนาะเพราะว่าเปิดนะคะ ไว้แล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ ก็ทำกับข้าวไปด้วยนั่นแหละค่ะเนาะก็ได้ฟังนะคะ บ้างไม่ได้ฟังบ้าง เพราะมัวแต่ทำกับข้าวนะคะ ก็เปิดทิ้งไว้โฆษณามีก็นะคะ เป็นกำลังใจให้ว่างั้นเถอะนะคะ แล้วก็มาฟังของลุงตอนเย็นกับท่านทนายธนงท่านทนายนงทนายนกนะคะ ก็มาฟังนะคะ ไม่กี่คนนะคะ วันนี้เนาะก็เลยพูดได้ไม่เยอะนะคะ ก็อยากมาทักทาย FC ลุงป้านี่แหละค่ะ แล้วก็ได้เห็นลุงนั่นแหละค่ะ ตามที่พูดในคลิปในนั้นแหละค่ะว่าเห็นลุงป้าไปที่นะคะสีกอก็เห็นไปเล่นกับน้องๆนะคะ เห็นไปเล่นกับนิกกี้เนาะนะคะนิกกี้ก็คงดีใจแล้วเนาะเจ้าของไปหานะคะเพราะเคยเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กเนาะนะคะ ก็เห็นนะคะมีประเด็นอะไรที่ออกมาพูดกันนั่นแหละค่ะ ไปดูนะคะ เกี่ยวกับที่พูด เพราะว่าเห็นท่านทนายนงทนายนบพูดถึงเนาะเราก็ติดตามก็ทุกคนก็คงได้เห็นนั่นแหละค่ะเนาะเวลามายเลิฟเจถึงพูดตอนโน้นครั้งหนึ่งแล้ว เวลาเขานะคะ พูด ไม่ว่าจะเป็นไอ้หนุ่มจินตนาการที่เขาพูดถึงก็เหมือนกันนะคะ หรือผู้สูญเสียน่ะในช่วงนั้นที่มายเลิฟเจเจออกมาพูดน่ะนะคะเขาพูดมันเขาเรียกอะไรอ่ะเขาด่าคนนี้แต่ว่าเหมือนกับเขาปกป้องอีกคนนั่นแหละค่ะเนาะเราก็เลยมองเห็นว่าเขาอยู่กับเขาเรียกว่าอะไร มาอยู่กับสายลุงเนี่ย แต่ว่าเวลาคำพูดบางครั้งที่เราเข้าไปดูเนาะมันก็ทะแม่งทะแม่งอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน มายเลิฟเจนะคะ ก็เข้าไปดูเข้าไป ติดตามนั่นแหละค่ะ ไปช่วงที่ พูดคุยก็ไปดูในช่องเขาเวลาไลฟ์สดก็คอมเมนต์ทักทายหรือพูดคุยเขียนนะคะ บางอย่างลงไปเหมือนกันนั่นแหละค่ะเนาะ แต่ ในส่วนตัวก็คือจะเขียนแต่อะไรที่มัน ไม่ได้ไปถามเป็นเชิงว่า ให้มันมีปัญหากันนะคะเนาะเพราะว่ามายเลิฟเจก็จะฟังทุกคนที่พูดเนี่ยนะคะเนาะก็เหมือนที่ ท่านทนายนกกับท่านทนายนงพูดนั่นแหละค่ะเวลาเราจะถามคำถามใครจะสักคนเนี่ยเราบอกว่าเราสามารถจะถามอะไรก็ได้จะพูดอะไรก็ได้หรือ จะ อยากรู้อะไรก็จะถามอะไรประมาณนี้นะคะที่พูดกันนะ ในส่วนตัวของ มายเลิฟเจ เนาะ ถ้าสมมุตินะคะ เราไม่มีข้อมูลอะไรเลยจริงๆจากเขาเนี่ย แต่เราบอกเราคิดแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ฉันอยากจะถามทั้งๆที่ไม่มีความจริงอยู่ในนั้นคือไม่มีหลักฐานเลยว่าสิ่งที่ตัวเองจะถามเป็นเรื่องจริง นะคะ ถ้าสมมุติเราบอกว่าเอ้ย เธอขายใช่ไหม เนี่ยขายใช่ไหม เท่ากับเราไปยัดเยียดความผิดให้เขานะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าเราอยากจะถามอะไรเราอยากจะ รู้อะไรแล้วเราจะถามเขาเลยเนี่ย บอกว่ามาเป็นประเด็นคืออยากจะถามใครก็ได้จะถามเพราะสงสัยและอยากจะถาม แต่เมื่อไหร่เราสงสัยแล้วถามทั้งๆที่ไม่มีความจริงเนี่ย มันก็เป็นการไปใส่ร้ายเขาไปในตัวนะคะ ถ้าเรามีข้อมูลจริง เรามีข้อมูลในมืออยู่แล้วเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนเนี่ย เราพูดไปเลยเอ่ยปากไปเลย เนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นะคะถ้าคนที่เขาทำอะไรผิดเนี่ย นะคะเขาก็จะออกมาพูด แล้วเขา ก็จะพูดในทางของเขา แล้วถ้าเรามีหลักฐานจริงเราก็ต้องแย้งไปในนั้นว่าฉันมีหลักฐานใช่ไหมคะทุกคนแต่เมื่อเราถามไปว่า ขายใช่ไหมขายใช่ไหมแต่ไม่มีหลักฐานในมือเนี่ย เท่ากับว่าเราใส่ความเขานะใส่ความว่าเขาทำสิ่งที่ไม่ดีเห็นไหมคะมันต่างจากการที่เราถามแล้วเรามีหลักฐานนะคะ ถ้าหลักฐานมันมีอยู่ในมือเนี่ยเราถามเขาไปนั่นคือความจริงที่เราถามเขาแต่เมื่อไหร่ไม่มีหลักฐานความจริงอยู่ในมือเลย การสงสัยคาดคะเนเนี่ย พอถามแล้วจี้ไปแล้วมันเป็นประเด็นกลับมาเท่ากับเรา เอาสิ่งที่เราถามน่ะ ไปยัดให้เขาในสิ่งที่ตัวเองคิดน่ะ อันนี้ มายเลิฟเจเจ ก็ว่ามันไม่ใช่นะที่เราจะไปถามใครก็ได้ อยากจะพูดข่าวสารใครก็ได้ อยากจะถามอะไรก็ได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่ความจริงแล้วเราพูดไปเนี่ยนะคะ มันบางทีเนี่ยตัวเราถ้าพูดไม่ระวังเราเองนั่นแหละค่ะ จะตกไปเป็นนะคะผู้ต้องหาในสิ่งที่ตัวเองพูดนะคะ เพราะเราไม่รู้ไง เราแค่สงสัย เราแค่อยากจะพูด อยากจะคุย แต่ถ้าไปพูดคนที่เขารู้กฎหมายมากๆเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับกฎหมายหรือเขามีชื่อเสียงอยู่เนี่ย เราไปถามเขาแบบนั้นน่ะ ถ้ามันทำให้เขาเสียหายหรือทำให้เขาถูกด้อยค่าไปเนี่ย เขาก็อาจจะฟ้องร้องเราได้นั่นแหละค่ะเนาะ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะถามใครก็ถามได้นะคะ เราอยากจะพูดใครก็พูดได้ ถ้าเราไม่มีหลักฐาน หรือถ้าเราไม่ได้ คือถ้าข่าวเขานำเสนอมาเนี่ย ข่าวนี้นำเสนอมาแล้วเราพูดตามข่าวจริง เพราะเราพูดตามข่าว อันนี้มันจะไม่ผิดเพี้ยนไปอยู่แล้ว เพราะเราเอาจากข่าวมาพูด แต่เมื่อไหร่ที่เราคิดเอง และก็ถามเอง คือสื่อไปแล้วว่าให้คนอื่นมาคิดตามที่ตัวเองคิดเนี่ย เท่ากับตัวเรานี่แหละค่ะ เป็นคนที่จะเอาสิ่งที่ตัวเองคิดน่ะไปยัดเยียดให้คนอื่นเขา ไปยัดเยียดให้เขา ถ้าถามในด้านดีมันก็จะดีไป แต่ถ้าถามในด้านลบหรือถามในสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ย เท่ากับเรายัดสิ่งนั้นให้เขาไปในตัวนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็ต้องระวังคำพูดของตัวเองให้มากๆนั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจไม่ได้ไปสอนใครหรอกค่ะ เพราะมายเลิฟเจก็ไม่ได้เก่งกฎหมาย แต่สิ่งที่มายเลิฟเจเจคิดนี่แหละค่ะว่า ถ้าเราจะถามใครสักคนในสิ่งที่เราสงสัยเนี่ย ถ้าเราไม่มีหลักฐานเนี่ย เราสงสัยในใจได้ เราคิดเราอะไรได้ แต่เมื่อไหร่เราสงสัยแล้วถามออกไปพูดออกไปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราถามแล้วอะถ้ามันไม่ถูกต้องอะมันไปทำให้ผู้อื่นเสียหายเนี่ย เรานะคะ ก็จะเป็นคนที่เสียหายไปด้วยนั่นแหละ ถ้าวันหนึ่งมันตีกลับมาหาตัวเรานะคะ อันนี้ก็คืออยากจะพูดเรื่องนี้ที่มายเลิฟเจได้ไปฟังมานี่นะคะ แล้วก็มีน้องนะคะ คนหนึ่งเอามาเปิดให้ฟังอยู่แล้วเนาะนะคะ แล้วก็ป่านี้ก็จะเปิดให้ทุกคนฟังอยู่แล้ว เวลาเขาพูดอะไรเนาะนะคะ ก็ไปฟังช่องป่า ก็จะได้เห็นในสิ่งที่เขาพูดนั่นแหละค่ะเนาะ เพราะป่าจะชอบเอามาเปิดก็คือป่าช่างแม่งป่าเจาะข่าวลึกนั่นแหละโอ้หลายช่องมากของมายเลิฟเจเจเอ๊ะใช่คนเดียวกันหรือเปล่าบางทีเรานะคะ ก็คือเห็นหลายช่องเนาะนะคะ ก็นะคะ ไปดูนะคะ ไปดูบ่อยมากนั่นแหละของป่านะคะ เพราะว่าป่าจะเอาเสียงคลิปมาเปิดมาให้เราได้ฟังนั่นแหละค่ะเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจทุกช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องคุณแมวช่องคุณปุ้ยพี ช่องน้องติ๊กกี้ ช่องน้องเซนดี้ ช่องทนายนงทนายนบทนายอุทัยช่องน้องพอลลี่น้องช่างตั้มสองผัวเมียสวนยางนั่นแหละค่ะเนาะมายเลิฟเจไปดูบ่อยนะคะ แต่ไม่ได้คอมเมนต์เนาะนะคะ แล้วก็ โอ้ยหลายช่องอะจำไม่ได้อะเยอะเลยนะคะ คุณจีคุณใสๆนะคะเนาะ หลายช่องมากค่ะ มายเลิฟเจจำไม่ได้นะคะชอบช่องไหนก็ไปดูช่องนั้นแล้วกันนะคะ เพราะว่า ถึง นะคะ เรารู้จักกันเนี่ยนะคะ เราไม่ต้องบอกอยู่แล้วว่าเราอยากจะไปดูช่องไหน อิสระเสรีทุกคนอยากดูช่องไหนก็ดูช่องนั้นแหละค่ะเนาะตามใจทุกคนแล้วกันนะคะ ตามใจ FC สามารถไปดูได้ทุกช่องนะคะแม้แต่เรายังไปดูได้ทุกช่องนะคะ คลิปนี้ก็ฝาก FC ลุงป้าทุกคนนะคะ ใครที่พอมีกำลังฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะนะคะ ใครไม่มีก็ช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สด โดยไม่ข้ามโฆษณารวมถึงฝากเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกๆช่องด้วยนะคะเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ นอนหลับก็ได้เงินหมื่นตื่นมาได้แสนได้ล้านเลยนะคะ ทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ